สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาอบไก่ค่ะ อบปีกไก่ เราหมักไว้แล้วนะคะ หมักสามเกลอค่ะ ใส่ ก็มีกระเทียมพริกไทยค่ะ รากผักชี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วฝาเหลืองหรือฝาเขียวก็ได้ค่ะ พ่อใหญ่จะอบให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากเราเอาไก่เสร็จ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาใส่อบเลยค่ะ 200 องศาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูอีกทีค่ะ พ่อใหญ่อบเลย 200 ค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ติดได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราใส่ไปเขาอบได้ 20 นาทีนะคะ เราก็จะเอานำมากลับด้านล่างขึ้นบนค่ะ แล้วก็อบต่ออีก 10 ถึงที่ 5 นาทีก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเรามาจัดจานได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปีกไก่อบนะคะ อบลมร้อนค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ